สวัสดีครับ วันนี้พามาดูลำไย รุ่น แปด มิถุนายนนะครับ ก็ใกล้จะได้เก็บแล้วครับ นะวันนี้ก็วันที่ สิบเจ็ด ธันวานะครับ ที่ สิบเจ็ด ธันวา ลำไยก็ได้อายุ หก เดือน หก เดือน เก้า วันนะครับ นะผมก็ฉีด สูตรสุดท้ายไปแล้วนะครับ ลง หก ยี่สิบ สามสิบ ไปแล้วนะ เร่งความหวาน เร่งน้ำหนัก เร่งสี นะครับ ทำสี ก็จะ มี ตัวดูมาร์กนะครับ แล้วก็ลูน่า นะครับ บวกกัน นะ ปีนี้ลำไย จะติด ไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะครับ ติดเพลาๆ แถวบ้านเรียกติดเพลาๆ นะครับ ลูกก็จะประมาณนี้ ผมก็จะเก็บเกี่ยวอยู่ สักประมาณวันที่ ยี่สิบ นะครับ วันที่ ยี่สิบ ที่จะถึงนี้ ยี่สิบ ธันวา หรือ ยี่สิบเอ็ด นี่แหละนะครับ นะ ผมพ่น หก ยี่สิบ สามสิบ ไป เมื่อวานนะครับ วันที่ สิบหก นะ มันก็จะมีโบโลแคล มี บูคิเลต นะครับ เกตวอล แล้วก็จะเป็นตัวปุ๋ยตัวใหม่ด้วยนะครับ เป็นธาตุเหล็ก นะ ผมหยิบมาใช้ช่วงนี้ก็คือตัว เฟอร์รัส พาวเดอร์นะครับ เป็นธาตุเหล็ก อ่า เนี่ย นะครับ ก็จะ ได้เก็บแล้วนะครับ คือลำไยต้นเล็กนะครับ ต้นไม่ค่อยโตหรอก ก็กำลังให้น้ำนะครับ ให้น้ำ เปียกเปียก ลำไยผมก็จะเป็น ลำไยที่ดูแลด้วยปุ๋ยกิฟฟารีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกๆช่วงนะครับ ทุกๆช่วง ของลำไยเลย นะครับ ทั้งการ ดูแลต้นนะครับ การดูแลต้น บำรุงใบนะครับ บำรุงดอก ทำดอก ดูแลลูกนะครับ ต้นเล็กอย่างนี้มันก็จะ เริ่มมี อาการแตกบ้างแล้วนะครับเนี่ย แตก ดู ดูช่อเขานะ นะก็จะได้เก็บไวๆนี้แหละนะครับ อีกสัก สามสี่ วัน นี่ก็ เร่ง ให้น้ำนะครับ มันก็จะมีเริ่มเริ่มมีลูกที่แบบมันอย่างเงี้ยครับ มันจะแตก ก็มีบ้างนะครับ มีบ้าง มีประมาณร้อย น่าจะร้อยยี่สิบต้นนะครับ ร้อยยี่สิบต้น แต่ปีนี้ อ่า ติด ติด ติดไม่ ไม่ทุกต้นนะครับ ติดไม่ทุกต้น เดี๋ยวมาลุ้นว่า เราจะได้ลำไยเท่าไหร่ เนี่ยรุ่น รุ่นนี้ก้านไม่ค่อยสวยนะครับ ตอนเป็นดอกก้านมันดำ ลาดำลง ครับ ตอนเป็นดอกขี้เหร่มากนะครับ ขี้เหร่มาก โตมาก็ โอเคอยู่นะ <laughs> โอเคอยู่ ก็ก็จะมีเขาเรียกว่า ช่อลงในตะกร้า ช่อหน้าตะกร้านะครับ โอเคก็มาอัปเดตให้ ทุกๆท่าน ได้ดูกันนะครับ ลำไย กำลังสวยใกล้จะได้เก็บ โอเคขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ